ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ brushless นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ขนาด 350 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ 350 วัตต์ 12 โวลต์ ตัวนี้เป็น brushless ที่เป็น brushless รอบตรงนะครับ รอบเร็ว นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 2.8 กิโลกรัมนะครับ 2.8 กิโลกรัม ความโตก็จากที่ดูมาจากหน้าเว็บแล้วนะครับ ความโตก็ตามขนาดที่วัดไว้เลยนะครับ แล้วก็เพลาก็ 10 มิลตัวนี้นะครับที่จำได้ครับ แล้วก็ ตัวนี้จะนำไปใช้กับตัว ต่อตรงกับปั๊มน้ำก็ได้นะครับนำไปทำปั๊มน้ำหรือว่านำไปใส่ CVT หรือเอาไปใส่สเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ใดๆก็ได้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,900 รอบนะครับ 1,900 รอบ ตัวความเร็วในการหมุนนะครับ 1,900 รอบหมุนทั้งเดินหน้าและถอยหลังได้ด้วยกล่องควบคุมนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะมีเท่านี้นะครับ มีตัวมอเตอร์ นะครับ แล้วก็มีใบรับประกัน มี สายเข้านะครับ3เส้นนะครับ เป็น สายสัญญาณ พัน สัญญาณไฟของ กล่อง control มานะครับ เป็นสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสาย Hall sensor ด้วยนะครับ Hall sensor สำหรับป้อนสัญญาณจากท้ายมอเตอร์วิ่งเข้าไปที่กล่องนะครับสำหรับกล่องที่มี Hall sensor ก็ต้องใช้ตัวนี้ ถ้าไม่มีก็ใช้3สายเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกล่องนะครับ ตัวที่ท่านจะได้ไปก็เท่านี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่หน้าเว็บนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับ 2,000 ต้นๆ ราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพื่ออยู่ประมาณ 1,900 2,000 2,100 1,800 1,900 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาก็ดูที่หน้าเว็บนะครับ ขึ้นลงกับ ตาม ช่วงตามจังหวะนะครับ แล้วก็การรับประกัน1ปีเต็มนะครับ กรณีที่ขดลวดไหม้บางขดนะครับ ถ้าขดลวดไหม้ทุกขดอันนี้ไม่รับประกันนะครับ หาซื้อได้ที่ ร้านนักประติดเท่านั้นนะครับ ร้านนักประติดนะครับ